สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่อง GxP กับบทบาทของวิศวกรนะคะ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมยา ซึ่งเราอิงมาจากเนื้อหาส่วนที่ 4 ของหลักสูตร ปฏิบัติและปรับปรุง GxP อย่างต่อเนื่อง ที่เน้นการเอาไปใช้จริง การรับมือ audit แล้วก็มองไปถึงอนาคตด้วยค่ะ
ใช่ครับ เป้าหมายคือให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่า เออ วิศวกรเนี่ย จะเอา GxP ไปปรับใช้หน้างานจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง ตั้งแต่เรื่องสำคัญอย่างการเตรียมตัวรับ audit หรือ inspection ไปจนถึง เทรนด์ใหม่ ๆ ที่กำลังจะเข้ามา
ค่ะ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือเรื่อง Audit นี่แหละค่ะ ทั้ง internal audit external inspection ดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ ปกติอาจจะนึกว่าเป็นหน้าที่ QA เป็นหลัก แต่วิศวกรนี่เข้าไปเกี่ยวเยอะแค่ไหนคะ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
โอ้โห เกี่ยวเต็ม ๆ เลยครับ จริง ๆ แล้ว audit เนี่ย มีทั้งแบบ internal ที่เราทำกันเองหาจุดปรับปรุงก่อน กับแบบ external ที่มาจากหน่วยงานกำกับดูแลหรือลูกค้า อันนี้ผลกระทบอาจจะแรงมาก ถึงขั้นกระทบใบอนุญาตได้เลย วิศวกรไม่ใช่แค่ผู้ช่วยครับ แต่เป็นเหมือนเจ้าของพื้นที่เจ้าของระบบโดยตรงเลย รายงาน IQ OQ PQ พวก calibration records ต่างๆ หรือ SOPs ที่เกี่ยวกับงานวิศวกรรม ต้องมั่นใจว่ามันถูกต้อง อัปเดต แล้วก็หาเจอได้ง่าย ๆ นะครับ ไม่ใช่ถึงเวลาแล้ว หาไม่เจอ แล้วก็ต้องดูหน้างานจริงด้วย พื้นที่อุปกรณ์ต้องเรียบร้อยตามมาตรฐาน แล้วก็อาจจะต้องเตรียม SME คือคนที่รู้เรื่องระบบนั้นๆ ดีที่สุด ไว้ตอบคำถามด้วยครับ
อืม SME นี่คือ subject matter expert ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ subject matter expert
แล้วพอถึงตอนตรวจจริง ๆ ล่ะคะ ตอน during the audit
ตอนตรวจนี้หลักการสำคัญเลยคือ show don't just tell ครับ คือต้องมีหลักฐานมายืนยัน ไม่ใช่พูดเฉยๆ ตอบคำถามก็ต้องตามจริง ถ้าไม่แน่ใจหรือไม่รู้จริง ๆ เนี่ย อย่าเดาครับ บอกไปเลยว่าขอเวลาไปหาข้อมูลก่อน แล้วก็ต้องให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับ สุภาพ แล้วก็อาจจะต้องมีคนคอยจดบันทึกข้อสังเกตหรือ findings ต่างๆ ไว้ด้วย
ค่ะ แล้วพอตรวจเสร็จ post audit ล่ะฮะ ถ้าเกิดมีข้อบกพร่องขึ้นมา
ครับ ถ้ามี finding หรือ observation ขึ้นมา วิศวกรต้องเข้ามาช่วยเต็มที่เลยครับ โดยเฉพาะการหาสาเหตุรากเหง้า หรือ root cause analysis โดยเฉพาะปัญหาเชิงเทคนิคเนี่ย วิศวกรจะรู้ดีที่สุด แล้วก็ต้องร่วมกันวางแผนแก้ไขป้องกัน หรือ CAPA นะครับ Corrective and Preventive Actions คือทำยังไงไม่ให้มันเกิดซ้ำอีก จริง ๆ ถ้าเรามองว่า audit เป็นโอกาสให้เรียนรู้ ให้ปรับปรุงเนี่ย มันจะช่วยให้เราพัฒนาได้ดีกว่ามองว่าเป็นการจับผิดนะครับ
การมอง audit เป็นโอกาสปรับปรุงนี่ดีจังเลยค่ะ มันทำให้รู้สึกว่าไม่ใช่แค่ตั้งรับอย่างเดียว แต่ต้องแบบพัฒนาไปข้างหน้าด้วย ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง หรือ continuous improvement ที่อยู่ในหลักสูตรด้วยใช่ไหมคะ อันนี้มันเปลี่ยนวิธีคิดของวิศวกรไปเลยไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเปลี่ยน mindset เลย จากแค่ทำตาม standard ไปสู่การสร้างวัฒนธรรมที่แบบว่า มองหาจุดที่ดีขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ใช่รอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยแก้ หลักๆ ก็ใช้ PDCA ที่เราคุ้นเคยกันดี Plan Do Check Act คือวางแผนก่อนว่าจะปรับปรุงอะไร ลงมือทำตามแผน ตรวจสอบผลว่าเป็นไปตามที่คิดไหม แล้วก็ act คือถ้าดีก็ทำเป็นมาตรฐานไปเลย ถ้าไม่ดีก็ปรับแผนใหม่ วนไปเรื่อยๆ
อืม PDCA นี่คลาสสิกแต่ใช้ได้จริงนะคะ
ใช่ครับ ในมุมวิศวกรคือ เราต้องเอาข้อมูลจริงมาใช้ประกอบการ plan ด้วย เช่นพวกค่า OEE หรือ Overall Equipment Effectiveness หรือค่า MTBF คือ Mean Time Between Failures พวกนี้เอามาวิเคราะห์หาโอกาสปรับปรุง แล้วก็อาจจะนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วย หรือทำงานร่วมกับฝ่ายอื่นๆ เช่น ผลิต QA เพื่อให้การปรับปรุงมันเกิดขึ้นจริง และยั่งยืนครับ
พอพูดถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็นึกถึงเรื่อง Future Trends เลยค่ะ อย่าง Pharma 4.0 หรือโรงงานอัจฉริยะที่กำลังพูดถึงกันเยอะๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนบทบาทวิศวกรไปมากน้อยแค่ไหนคะ
เปลี่ยนเยอะเลยครับ Pharma 430 นี่ คือการเอาดิจิตอลมาใช้เต็มที่เลย ทั้ง IoT AI Big Data วิศวกรก็จะไม่ได้ดูแค่เครื่องจักรกลไกแล้ว แต่ต้องดูเรื่องเซ็นเซอร์ การจัดการข้อมูลมหาศาล การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับปรุงกระบวนการแบบ Real Time หรือการดูแลระบบ automation ที่ซับซ้อนขึ้น แล้วก็มีความท้าทายใหม่ๆ ตามมาด้วย โดยเฉพาะเรื่อง Data Integrity ความถูกต้องของข้อมูล กับ Cyber Security ที่ต้องเป๊ะตามหลัก GxP มาก
โห ฟังดูท้าทายแต่ก็น่าจะเปิดโอกาสใหม่ๆ เยอะเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ อีกเทรนด์ที่สำคัญก็คือ Single Use Technologies หรือ SUTs ครับ พวกอุปกรณ์พลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้งในกระบวนการผลิต อันนี้ช่วยลดความเสี่ยงปนเปื้อนข้ามได้ดี เพิ่มความยืดหยุ่น แต่วิศวกรก็ต้องเข้ามาดูเรื่องการเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสม การออกแบบกระบวนการที่รองรับ การจัดการของเสียที่ตามมาให้ถูกต้องด้วยครับ
ในเนื้อหามีพูดถึง case studies ด้วย อยากให้ลองยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ ทั้งด้านที่ไม่สำเร็จกับด้านที่สำเร็จให้เราเรียนรู้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ตัวอย่างความล้มเหลวที่เจอกันได้ เช่น ระบบน้ำ WFI หรือ Water for Injection ที่ใช้ผลิตยาฉีดเนี่ย เกิดปนเปื้อนเชื้อเพราะการออกแบบท่อไม่ดี มี dead leg หรือเกิด biofilm หรืออย่างระบบ HVAC ใน Clean Room คุมอุณหภูมิความชื้นความสะอาดไม่ได้ทำให้ผลิตภัณฑ์เสียหายไปเลย บทเรียนสำคัญจากเรื่องพวกนี้คือ การออกแบบที่ใส่ใจรายละเอียด หรือ Hygienic Design การบำรุงรักษาเชิงป้องกัน หรือ Preventive Maintenance และการ Monitoring ที่เข้มงวดมาก ๆ ครับ มันสำคัญจริง ๆ
อืม เห็นภาพเลยค่ะ แล้วด้านความสำเร็จล่ะคะ
ความสำเร็จก็มีเยอะครับ เช่นการใช้ predictive maintenance เอาข้อมูลจากเซ็นเซอร์มาใช้ AI ช่วยทำนายว่า เอ๊ะ เครื่องจักรตัวนี้จะเริ่มมีปัญหาเมื่อไหร่ ทำให้เราเข้าไปซ่อมบำรุงได้ก่อนที่มันจะพังจริง ๆ ลด downtime ไปได้เยอะเลย หรือการออกแบบโรงงานใหม่ที่เอาหลักการ QRM หรือ Quality Risk Management มาใช้ตั้งแต่ต้น คือประเมินความเสี่ยงด้านคุณภาพ แล้วออกแบบป้องกันไว้เลย อันนี้ก็จะช่วยลดปัญหาจุกจิกตอนผลิตจริงได้มากครับ
ฟังทั้งหมดแล้วเหมือนแก่นสำคัญที่วิศวกรต้องยึดไว้เวลาทำงานกับ GxP นี่คืออะไรคะ
ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเปลี่ยนมุมมองก่อนครับ ว่า GxP ไม่ใช่ภาระ ไม่ใช่กฎที่มาทำให้ทำงานยากขึ้น แต่เป็นกรอบที่ช่วยให้เรามั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำออกมา มันมีคุณภาพปลอดภัย แล้วก็คือการป้องกันเนี่ยดีกว่าการแก้ไขเสมอทำงานเป็นทีม สื่อสารกันดีๆ แล้วก็เรียนรู้พัฒนาตัวเอง พัฒนากระบวนการอยู่ตลอดเวลาครับ อันนี้คือหัวใจเลย
สรุปดีๆ มากเลยค่ะ ก็คือวิศวกรในสายงานนี้ไม่ใช่แค่เก่งเทคนิคอย่างเดียว แต่ต้องเป็นเหมือนผู้พิทักษ์มาตรฐานคุณภาพ เป็นคนผลักดันการปรับปรุง แล้วก็ต้องพร้อมรับมือกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนวงการยาตลอดเวลา
ใช่ครับใช่ ต้องผสมผสานความรู้ทางวิศวกรรมศาสตร์เข้ากับหลักการ GxP อย่างเข้าใจจริง ๆ แล้วก็สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่สนับสนุนการปรับปรุงต่อเนื่องด้วยกันครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้ได้ความรู้และมุมมองที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากเป็นคำถามชวนคิดต่อยอดจากเรื่องที่เราคุยกันไหมคะ
ครับคำถามนี้ผมว่าน่าสนใจมาก ๆสำหรับอนาคตเลยก็คือ ในยุค Pharma 4.0 เนี่ย ที่เรามีทั้ง AI มีทั้ง Big Data ที่มันทรงพลังมาก ๆ เราจะใช้เทคโนโลยีพวกนี้ไม่ใช่แค่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ หรือว่าตรวจจับปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วเท่านั้น แต่เราจะก้าวไปถึงขั้นที่ว่า สามารถทำนายและป้องกันปัญหาด้านคุณภาพ หรือความเสี่ยง GxP ต่างๆ ก่อนที่มันจะเกิดได้อย่างเป็นรูปธรรมและน่าเชื่อถือจริง ๆ ได้ยังไง ผมว่านี่คือโจทย์ใหญ่ แล้วก็เป็นโอกาสที่น่าตื่นเต้นมากๆครับสำหรับวิศวกรยุคต่อไปเลยครับ